สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปุ๋ยมูลค้างคาวที่ผมได้มานะครับ ก็ ของที่แถมมาในกล่องก็จะมีสติกเกอร์หนึ่งแล้วก็มีเป็นเมล็ดพันธุ์3เมล็ดนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยมูลค้างคาว นะกับที่ผมสั่งกับพี่คนนี้นะครับแถถามว่ามันอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ของมาถึงปุ๊บผมก็เอามาให้ทุกคนดูเลยว่ามันก็น่าจะ work นะ แต่ว่า ผมยังไม่ได้แกะดูข้างใน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นตอนที่เปรียบเทียบ หลังใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็จะทำให้ออกมาดูนะครับ แต่ตอนนี้คือเปิดมาให้ดูก่อนว่าของเป็นยังไงนะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกนะครับ ว่าเมล็ดพันธุ์เนี้ยเพาะแล้วขึ้นไหม นะ แต่ผมไม่รู้นะครับบอกสุ่มไหมผม อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์สวยมาก เดี๋ยว ลิงก์ของร้านเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ